การจะเป็นดาว TikTok นั้นต้องมีเทคนิคการทำหนังสั้น หรือเรียกว่า cinematic เพราะอารมณ์คนดูนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการทำหนังสั้นหักมุม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า brain อยากรู้ว่าเป็นยังไง ก็ดูกันแล้วกันนะครับ ฮึม
เป็นไงร้านที่ฉันเลือกสวยไหม
สวยมากบรรยากาศดีด้วยอ่ะ
สวยมาก
ใช่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะแกดูสิสวยๆทั้งนั้นเลย
มามาสั่งน้ำกันเถอะฉันหิวละ
วิฉันอยากกินเมนูนี้อ่ะ Orange Mango Bar
นี่ฉันเอาสตรอเบอรี่ milk tea นะ
โอเคแล้วคุณนี่ล่ะ
เออคือฉันยังอิ่มอยู่เลยอ่ะฉันยังไม่สั่งละกัน
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปสั่งก่อนนะ สั่งเครื่องดื่มหน่อยค่ะ
ครับผม
เอา Orange Mango Bar ค่ะแล้วก็ Strawberry Milk Tea ค่ะ
สองที่นะครับ
ค่ะ
รอสักครู่นะครับ
สั่งแล้วเขาบอกรอแป๊บหนึ่ง
แกดูยาย่าสิ
เครื่องดื่มได้แล้วครับ
เออสั่งไปสองแก้วนะคะทำไมได้สามแก้วคะ
อ๋อพี่ทำเกินนะครับขอโทษทีนะครับ
อ๋อทำเกินเหรอคะ
เอาไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่คิดเงินครับผมเอ่อไปแบ่งเพื่อนกินได้เลยนะครับ ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับทานให้อร่อยนะครับ
มาแล้ว
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เนาะอ่ะแก้วนี้ของเยลลี่
ขอบคุณจ้า
ส่วนแก้วนี้ของฉัน
สีสวย
แก
หึ
แก้วนี้ของแก
แต่ฉันไม่ได้สั่งนะแก
อืมฉันก็ไม่ได้สั่ง
อ้าวแล้วของใครอ่ะ
กินเถอะนาเขาแถมมาให้อ๋ออืม
จริงเหรอ
เจ้าของร้านอะใจดีมากเลย
เหรอ
เขาทำผิดน่ะเขาก็เลยเอาให้
เหรอ
ใช่ อืมดีดีมากหอมมะม่วงมาก
อืม อร่อยหวานมันกำลังดีเลยแก
โอ้โห เนี่ยนะบอกว่าไม่หิวไม่หิวดูสิ
ไม่หิว
กินหมดเลย
กินหมดแก้วแกเอาไหมแกของฉัน
ไม่เป็นไรอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อืม
ฉันเหลือเยอะนะ
ไม่เป็นไร
เหลือแต่น้ำแข็ง
ฉันอิ่มแล้ว
สงสัยอร่อย
อีโมจิมีไว้บอกความรู้สึกแต่ปลาหมึกมีไว้ย่างท่าแทน กระแสมีไว้ตามเราเลยตามกระแสกันดีกว่า
แกเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อืม อ้าว โพนี่ โพนี่ เอ้าหลับได้ไงเนี่ย
จะเป็นดาว TikTok ต้องเต้นเป็น
เต้นไม่เป็นก็ดำน้ำเอาละกัน
Beatbox Challenge ทุกคนต้องเป็นใน TikTok ครับผม จิกกุ่ง
หูดหีด เปาะแปะ
จะเป็นดาว TikTok ต้องทำการทดลองเป็น
แล้วยังไงต่อ
นี่
อื
นี่แหละครับผมนี่คือตัวอย่างของการทดลอง
แล้วยังไงต่อ เปิดฝา เปิดฝาแล้วยังไงต่อ เอากระดาษทิชชู่หนึ่งแผ่น
ปิด
แล้วยังไงต่อ
อย่าดึงแรง
เอาวางลงไปก่อน
โอเค
แล้วก็ดึง
แล้วยังไงต่อ
หรืออย่างนี้ใช่ไหมอ่า
คว่ำ
แล้วยังไงต่อ คว่ำลง
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ
ทำได้ยังไง
เทคนิคอีกหนึ่งอย่างที่การเป็นดาว TikTok ต้องมีก็คือความคิดสร้างสรรค์หรือเรียกว่า Creative แน่นอนว่าการเลือกฟิลเตอร์ที่มีความคิดสร้างสรรค์จะทำให้คลิปของคุณปังและบรรทุกบรรทุกวัตถุประสงค์ได้ดี
บรรลุ
เออบรรลุ นี่
อะไร
ของกินที่เราเตรียมมาในการใช้ฟิลเตอร์ในครั้งนี้ มา เดี๋ยวจะทำให้พอ
ดู
ดู
เลือกฟิลเตอร์ก่อน ฟิลเตอร์นี้ เสร็จแล้ว
ยังไงต่อ
เล็งไว้ที่แก้วกาแฟชนชา
ค่ะ
อันแสนน่ากินนี้ กด select ค้างไว้เลือกแล้วก็ได้มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยแก้วน้ำมีชีวิต
มีแขนขาด้วย
อุ้ย
น่ารัก
น่ารัก
ไม่ธรรมดาไหมธรรมดาไหมเอาอีกสักแก้วไหม
เอา
เอาเอาเอา
สักแก้วตรงนี้
เอามาเป็นเพื่อนกัน
ชีนี่
น่ารักอุ้ยน่ารักมากเลย
น่ารักแบบนี้ก็จะไปดูกดไลค์และกดหัวใจแล้วไปดูกันเลย
ทุกคน I love filter นี้มากๆ สามารถเปลี่ยนสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ให้มีชีวิตได้ ดูนี่เฮ้ยน่ารักอะดูเต้นได้ด้วยอะนี่น้องตัวนี้ชอบกินมากว้ายตัวใหญ่มากเฮ้ย
บ้าบ้าบ้า
ยืนนิ่งๆแบบนี้รอเทคนิคอยู่ใช่ไหม
ใช่
สามสิ่งที่ดาว TikTok ต้องมีก็คือหนึ่งต้องพูดว่าทุกคนคะ
ทุกคนคะ
ให้ได้ครับผม
ค่ะ
สองคำถามทิปถึงแม้จะไม่มีคนถามเราก็เซตคำถามขึ้นมาได้หรือมีคำถามเดียวก็บอกว่ามีหลายคำถามสามทำหน้าทำตาได้เทคนิคแล้วจัดไป
อันดับที่หนึ่งพูดทุกคนให้ได้
ทุกคนค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวที่พักค่ะ
นี่เลยค่ะรถบ้านสวยมาก
น่านอนมาก
อันดับที่สองคำถามทิป
อืมยังไงยังไงคะ
หลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่โพนี่ใช้อะไรหน้าถึงใสแบบนี้
ใช้อะไรคะ
ไม่อยากจะบอกเลยอะ
ใช้อะไร
ใช้ฟอริโอ
อุ้ยมันด ดีมากใช่ไหม
มันดีมากค่ะทุกคน
ดี มากหน้าใสมาก
หน้าถึงได้ใสขนาดนี้ไงคะ
ดีค่ะทุกคน อันดับที่สามทำหน้าทำตาตามเพลง music เพลงมา
เป็นไรเป็นไรอ่ะ
แค่พูดแบบนี้ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า ล้านวิว นี่ แค่นี้เองครับผม แม่ดาว TikTok มันง่ายจริงๆเลย
โอ้ย
รู้แล้วว่าทำไมวิวเยอะ แสบหูแสบหูจริงๆ
โอ้ยโอ้ยมาทำไมเนี่ยอะไร ไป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 
ออกพอดี
โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยโยโย่อะไร ไปจะนอน ถ้าเธอไม่ชอบกินกระเทียมเราให้หอมได้นะ ไอแพด
ถ้าเธอไม่ชอบกินกระเทียม งั้นเราให้หอมได้นะ
ไอแซด
ถ้าเธอไม่ชอบกินกระเทียมนะเราให้หอมได้นะ
ไอเสือ
การแต่งตัวมีผลต่อการทำคลิปใน TikTok มากๆ และนี่คือเทคนิคครับผม เราจะแต่งตัวเป็นเจ้าหญิง เพราะที่ร้านชนชา สามารถแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงฟรีได้ ต้องมานะครับผม สวยทั้งชุด สวยทั้งคน สวยทั้งคน สวยทั้งชุด นี่ไม่ธรรมดา ไปดูกันเลยว่า ถ้าทั้งสามคนเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์แล้ว หน้าตาจะเป็นยังไง
ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe มาให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย